สวัสดีครับ พบกับผมโอมธัญวีในรอบรู้เรื่องขนส่งครับ และตามที่ได้มีข่าวปรากฏในสื่อต่างๆ รวมถึงสื่อสังคมออนไลน์นะครับ กรณีที่มีรถบรรทุกนะครับ ติดตั้งบังโคลนยื่นออกไปนอกตัวรถทำให้เฉี่ยวชนกับผู้ใช้รถใช้ถนน ก่อให้เกิดอุบัติเหตุ และเกิดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินต่อประชาชนครับ กรมการขนส่งทางบกในฐานะที่เป็นหน่วยงานที่ควบคุมกำกับดูแลการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ขับรถบรรทุก ขอเตือนผู้ประกอบการและผู้ขับรถบรรทุกห้ามทำการแก้ไขเพิ่มเติมหรือดัดแปลงสภาพเครื่องอุปกรณ์หรืออุปกรณ์ส่วนควบของรถให้ผิดไปจากที่กฎกระทรวงกำหนดไว้ ซึ่งอาจก่อให้เกิดอันตรายแก่ผู้ร่วมทางได้ เช่น การต่อเติมตัวถังกระบะรถบรรทุกให้มีความกว้าง ความยาว หรือความสูงเกินเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนด หรือติดตั้งโคมไฟสปอตไลท์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการติดตั้งแผ่นยางบังโคลนยื่นล้ำเกินออกนอกตัวรถ หากฝ่าฝืนจะมีโทษปรับสูงสุด ห้าหมื่น บาท ตามมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบแปด แห่งพระราชบัญญัติการขนส่งทางบกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และเพื่อเป็นการลดโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุ ผู้ขับรถบรรทุกขณะขับรถจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด ใช้ความเร็วตามที่กฎหมายกำหนด คาดเข็มขัดนิรภัยระหว่างขับรถ ไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งก่อนและระหว่างขับรถ รวมทั้งหมั่นตรวจสอบสภาพรถให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับรถเองและผู้ร่วมใช้รถใช้ถนนครับ ด้วยความปรารถนาดีจากกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม